ไม่ได้ว่าติด เอาไปยังก็บ่ติด
ก็กราบสวัสดีอีกครั้งครับผม
โอ้ก็เดี๋ยวสิเปลี่ยนใหม่
รอบนี้เป็นรอบแปดทีมนะครับผม
เออก็บ่ตัดออกเสียงด้วย
ระหว่างทีมจับหวานห้าเจอกับทีมปรีชานะครับผม ทีมจับหวานห้านะครับ มือขึ้นคือพี่หนุ่ม มือตีคือน้องเน็ต ส่วนปรีชา มือขึ้นคืออาจารย์เก่งมือเออเออเสียเก่งมือตีคือน้องอาร์ตนะครับผม เปตองครัวลีลาศโอเพ่นนะครับผม ลางแรกอยู่นะครับ ตีได้บ่ อ้าวบตีบเปลี่ยนเลยนี่ ทีมปีสาวขึ้นมายังไม่เปลี่ยนนะครับผม ยังเสียแต้มให้กับทีมจับหวานอยู่นะครับ จับหวานห้า พี่หนุ่มจับหวานหาเลยเนาะ
ครับผม
โอเค ปีศา
เดี๋ยวยางนี้ก่อนป๋า
ปีศาจตีก็ผิดไปนะครับผม จะซ้ำไหมหรือว่า ไม่ตีนะครับผม ขึ้นมาก็หลุดไปอีก ลูกสุดท้ายก็หลุดไปอีกนะครับผม เสียแต้มให้กับทีมจับ หวานห้าอยู่นะครับหนึ่งแต้ม ทีมปีศาจลูกหมดมือแล้วนะครับผม แต่ฝ่ายตรงข้ามยังเหลือลูกในมืออีก ห้าลูก ขึ้นมาเก็บแต้มที่สองได้แล้วครับผม ขึ้นมาเก็บแต้มที่สาม สามแต้มแล้วครับผม แต้มที่สี่ ไม่น่าจะได้ ได้ไหมครับผม หาบ่พี่นุ่ม
ครับ
ทีมจับหวานห้า
เราออกมานี่
รับไปห้าแต้มนะครับผม
จับสีเยอะอย่างก้อนหนึ่งก้อนอีกล่างหนึ่ง
เอาออกไปเลยเพราะว่า สกอร์เป็นห้าต่อศูนย์นะครับผมตอนนี้มีรถกำลังจะออกนะครับผม ต้องเปิดทางให้รถก่อนนะครับ
เอาไปก็ให้ออกก่อนนะ ลองนอก เลยเลย
ไปเลยครับไปเลยไปเลย
มาเลยมาเลย
เปิดไฟหน้าหน่อยเปิดไฟหน้าหน่อย ทีมจับหวานห้าได้แต้มนะครับผมก็จะขึ้นไปคุมโซนก่อนนะครับผม คุมหลังนะครับผมห่างอยู่ประมาณหนึ่งวา คุมแบบห่างๆอยู่แบบห่วงๆ ปีศาก็จะส่งเสียเก่งขึ้นไป คุมโซนเหมือนกันนะครับผมไม่รู้ว่าเปลี่ยนไหมเปลี่ยนนะครับผมรับไปหนึ่งแต้มในสนาม ทีมจับหวานห้าก็จะส่งพี่หนุ่มขึ้นไป โอ้ไปโดนแง่หินนะครับผม วิ่งออกด้านข้างนะครับผม ลูกสุดท้ายขึ้นไปเปลี่ยน ทีมปีศาจ ยังไม่ตีนะครับผม ก็จะส่งเสียเก่งขึ้นไปสู้อีกหนึ่งลูก เปลี่ยนไหมครับ เปลี่ยนนะครับผมรับไปหนึ่งแต้มในสนาม ทีมจับหวานห้าไม่ขึ้นนะครับผม ส่งน้องเล็กขึ้นไปตี ลูกที่สองไม่ตีนะครับผม ขึ้นไปเปลี่ยนรับไปหนึ่งแต้มในสนาม ทีมปีศาจก็ชวนน้องอาร์ตขึ้นไปตีตึ้งโอ้โห ตีติดด้วยนะครับผม ทีมจับหวานห้าก็ยังมีเถียงอยู่ตลอด อืมน้องอาร์ตก็ตีผิดไปนะครับผม ยังเสียแต้มให้กับทีมจับหวานห้าอยู่นะครับผมหนึ่งแต้ม ปีศาจจะทำยังไง ฝ่ายตรงข้ามไม่รู้ว่าหมดหรือยัง ปังโอ้ยผิดไปนะครับผม เสียแต้มให้กับทีมจับ หวานห้าครับหนึ่งแต้ม สกอร์เลื่อนขึ้นมาเป็นหกต่อศูนย์ อ้าว จับบ่ เอา เอาตรงไหนเนาะบาทนี่ แม่บ่เห็นแก่นเลย โอ้คุณบ่ ทีมจับหวานห้านะครับผมก็ เป็นฝ่ายขึ้นมาคุมโซนก่อนนะครับผม <coughs> ห่างแก่นอยู่ประมาณศอกกว่า ปีศาจก็จะส่งเสียเก่งขึ้นมาสู้ โอ้ยไปโดนแง่หินนะครับผมวิ่งไม่เหลียวหลังเลย ก็จะขึ้นมาสู้อีกหนึ่งลูก อ้าวลูกที่สองก็ไม่เปลี่ยนนะครับผม อย่างนี้ทำท่าจะลำบากแล้วครับผมทีมปีศาจนะครับผม โอ้ โอ้ย น้องอาร์ตก็ตีติดรับไปสามแต้มในสนาม จับหวานห้าก็ขึ้นมาหลุดนะครับผม ก็จะขึ้นมาสู้อีกหนึ่งลูก ลูกสุดท้ายขึ้นมาเปลี่ยน รับไปหนึ่งแต้มในสนาม ปีศาจก็จะตีเพื่อรับสามติดเพื่อรับสี่ หลุดไปเอ้ยอ้าวพูด พูดพูดเป่าอยู่หมองโยน <laughs> เด่นครับ จ้าวบัวล่างเนี่ย โอเคครับผม ล่างนี้เป้าบินนะครับผมเริ่มใหม่ไม่มีใครได้แต้ม
ในกรณีเป่ามันลอยถอยหลัง ถ้ามันสามเมตรเป็นได้อยู่แต่ถ้ามันบ่ถึงก็คือว่าจาวครับ
โอ้ขันกายสามเมตรเจ้า
ครับ
โอเค เสียเก่ง โอ้ยทีมจับหวานก็ตีติดนะครับผม แต่โซนก็เปิดห่างซะเหลือเกิน ปีศาจก็ขึ้นแบบ ไม่มีความกดดันนะครับผม ไม่ตีนะครับผมก็จะส่งพี่หนุ่มขึ้นไป สู้นะครับผม ขึ้นไปก็เปลี่ยนรับไปหนึ่งแต้มในสนาม ปีศาจก็จะส่งน้องอาร์ตขึ้นไปตีปังโอ้ยน้องอาร์ตก็ตีติดเหมือนกันนะครับผม รับไปสองแต้มในสนาม จับหวานห้าก็ขึ้นไปเปลี่ยนนะครับผม ทีมปีศาจก็ส่งน้องอาร์ตขึ้นไปตี โอ้ยลายไม่ตรงนะครับผม ก็จะซ้ำอีกหนึ่งลูก อังโง่ลูกสุดท้ายโดนนะครับผม โดนพอสะกิดสะกิดไม่รู้ว่าเปลี่ยนไหม ยังไม่เปลี่ยนนะครับผมยังเสียแต้มให้กับทีมจับหวานห้าอยู่นะครับ ก็จะส่งเสียเก่งขึ้นไปคุมโซนอีกหนึ่งลูกเปลี่ยนนะครับผม ทีมจับหวานก็จะส่งน้องเน็ตขึ้นไปตี ตีติดรับหนึ่ง โอ้ผิด ไม่รู้ว่าใครได้ครับ ตีรับสอง โอ้โห สามไหม ทีมจับ หวานได้แต้มนะครับผม ไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่ จากแต้มพี่นุ่ม แต้แต้มเท่าไหร่ เสียเก่ง เสียเก่งเสียจากแต้มมั้งหัน สามโอ้ ทีมจับหวานได้สามแต้มนะครับผมสกอร์เลื่อนขึ้นมาเป็นเก้าต่อศูนย์ เฮ้ย อย่างนี้งานเข้าสิครับน้องอาร์ตถ้าทำแบบนี้ ปังโอ้ยผิดไปสองลูก เล่นเป้านะครับถึงจะรอดนะครับผม ถ้าเล่นเป้าไม่ได้สวัสดีนะครับผม หยุดพักโดนบ่น้องอาร์ต คือตีพลาดเลย มากเกมนี่ ทีมปรีชาทำท่าจะลำบากแล้วครับผม จะเล่นเป้าหรือว่ายังไง ถ้าไม่เล่นเป้าอยู่ตรงไหนครับโคตี เล่นเป้านะครับผมโอ้ ไม่ได้แล้วครับผม โอ้ออกศูนย์ได้บ่ ทีมปรีชาลูกหมดมือแล้วนะครับผม ทีมจับหวานห้าเป็นฝ่ายชนะ สิบเอ็ดต่อศูนย์ คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ